อนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับอาจารย์ เห็นท่านเอารัฐมนตรีคนนอกมาจากหลายหลายคนคนดังทั้งนั้นนะครับในความเห็นของอาจารย์ว่าตั้งแต่เขาเป็นนายกขึ้นมาเนี่ยมีอะไรดีไหมบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างลองวิเคราะห์กันดูได้ไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าคุณอนุทินเนี่ยจะเป็นนายกได้เพราะดูถึงพรรคการเมืองของเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีเสียงไม่พอเคยพูดมาหลายครั้งว่ายังไงยังไงมันก็เป็นไม่ได้ไอ้ที่เป็นได้คราวนี้เนี่ยเป็นเพราะฟลุกมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขาต้องเป็นแต่ถ้ามาพิจารณาถึงความรู้ความสามารถความเก่งความฉกาจของคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะที่มันโดดเด่นตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีทางการเมืองของเขา เขาก็ได้แต่เป็นพระรอง มันเหมือนกับเป็นผู้ตามเสียมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะฝากความหวังอะไรได้ที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือมาทำให้บ้านเมืองดีขึ้น ผมอยากจะให้คุณ ตามผมมา แล้วก็ดูเลยนะว่า สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆของรัฐบาลอนุทิน หนึ่ง เปลี่ยนจากนายกผู้หญิง เป็นนายกผู้ชาย <laughs> อันนี้เปลี่ยนแน่ เปลี่ยนจากเด็กที่เป็นนายกเป็นผู้ใหญ่มาเป็นนายกเปลี่ยนแปลงชัดๆแล้วก็จากพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นแกนนำในรัฐบาลกลายมาเป็นพรรคภูมิใจไทยมาเป็นแกนนำและมหัศจรรย์พันลึกมากซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมันเป็นไปได้เชียวหรือมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็มีฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างมากทั้งทั่วโลกและประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่รัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากแล้วก็มีฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างน้อยตั้งแต่ชีวิตผมทำงานการเมืองมาเนี่ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเหนือพิเศษยิ่งไปกว่านั้น มีฝ่ายค้ำขึ้นมาอีกก็แปลว่าคนที่โหวตให้คุณอนุทินเป็นรัฐบาลเขาไม่ได้มาเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วย ดันมาเป็นฝ่ายค้ำคุณอนุทินเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเมืองซึ่งมีในประเทศไทยเป็นประเทศแรกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง พรรคชาติไทย ตลอดชีวิตของพรรคนี้เป็นแต่ฝ่ายรัฐบาลมาตลอด ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใด ขอให้ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นเป็นที่พอใจของคุณบรรหารและพรรคชาติไทย แต่คราวนี้ ไม่รู้ว่าตกขบวนไปได้อย่างไรเป็นฝ่ายค้านขึ้นมาทำให้คุณวราวุธก็ยังงงๆอยู่นะอีกเรื่องหนึ่งคุณธรรมนัสเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ซึ่งใครๆก็มองว่าเฮ้ยประวัติมีปัญหาไม่แน่ใจในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตหรือมีมาตรฐานทางจริยธรรมหรือเปล่าคุณเศรษฐาไม่กล้าตั้ง คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่กล้าตั้ง แต่พอมาถึงคุณอนุทิน ตั้งให้ เป็นรัฐมนตรีได้แล้วก็ใหญ่โตเสียด้วยนะ ดูแล้วโอ้โห เต็มที่เต็มกำลังเต็มคาราเบลของการเป็นรัฐมนตรีเสียงดังฟังชัดก็แปลว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงชนิดที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับใครต่อใครเนี่ยไม่กล้าตั้ง เพราะกลัวจะถูกกระเด็นไปด้วยแต่คุณอนุทินกล้าตั้งคุณธรรมนัสซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในการตั้งรัฐมนตรีที่คนอื่นไม่กล้าแต่คุณอนุทินกล้าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราได้เห็นเลยครับว่าลูกของนักการเมืองหลายต่อหลายคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้ทั้งที่ยังไม่เคยมีพรรษาทางการเมืองบางคนยังไม่เคยเป็นแม้กระทั่งสสวันนี้สมบัติของความเป็นรัฐมนตรีนั้นเป็นสมบัติของพ่อเมื่อพ่อเป็นไม่ได้ ก็เอาลูกมาเป็นในรัฐบาลอนุทินใครครับคุณชัยชนกชิดชอบลูกคุณเนวิน เป็นรัฐมนตรีเบิ่มเลยนะคุณพัฒนาลูกคุณสันติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่เคยเห็นมีตำแหน่งไม่เคยมีบทบาททางการเมืองใดๆเลยเพราะคุณสันติเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ สมบัตินี้ก็เลยยกให้ลูกคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็เอาคุณซาบินามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเห็นไหมมันเหมือนกับสมบัติของตัวเองไม่ใช่สมบัติของประเทศไม่ใช่สมบัติของประชาชน มันเป็นสมบัติของ ตระกูลนั้นตระกูลนี้เมื่อตัวเองเสวยไม่ได้ ก็เอาไปให้ลูกตัวเองเสวยแทนคุณพลาดอนปริศนานันทกุล ลูกคุณสมศักดิ์ ก็มาเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันอ่ะคนนี้อาจจะได้ไม่ว่ากันนั่นแปลว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเอาเด็กๆมาเป็นรัฐมนตรีแต่ยุคที่แล้วเอาเด็กๆมาเป็นนายกอีกเรื่องหนึ่งยุคคุณอุ๊งอิ๊ง เขาแจก 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตพอมายุคคุณอนุทินโอ้โห นึกว่าจะต้องคิดใหม่ทำใหม่มีแนวทางใหม่ๆนึกไปนึกมา มันต้องเปลี่ยนแปลงไม่เอาดิจิตอลวอลเล็ต <laughs> เอาคนละครึ่งพลัด มาใช้ครับและของใครครับก็ของลุงตู่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเอาของเก่ามาปัดฝุ่นแต่ถามว่ามันคึกคักเหมือนสมัยลุงตู่ไหม มันก็ของเก่าเอามาเล่าใหม่ แทนที่อนุทินจะได้แต้มได้ราคามันก็งั้นแหละการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นว่าแรกๆนี่ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่น่าจะดีเลยนะ เอาคุณสุภจีโอ้โห รัฐมนตรีคนนอกทางด้านเศรษฐกิจกระทรวงพาณิชย์เอาคุณเอกนิติมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนหนุ่มคนใหม่ไฟแรงข้าราชการประจำแล้วก็เอาคุณอรรถพลมาดูแลด้านพลังงานคนนอกนี่ที่คัดมาแต่ละคนนี่พอเปิดตัวมาคนซีดกันเลยนะเฮ้ย มันได้คนแบบนี้ขึ้นมา แปลว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เอาคนนอกมาเป็นรัฐมนตรีเยอะไม่มีอยู่ในโควต้าทางการเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆไม่ได้มีอะไรที่มันอึกทึกคึกโครมตามที่คนนอกหวังหรือคาดหวังไว้เลยสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้นยิ่งใหญ่มากเมื่อคุณอนุทินมาเป็นคือพรรคพลังประชารัฐ แตกกันกระเจิง และพรรครวมไทยสร้างชาติแตกกระจายไปกันคนละทิศคนละทางนี่แหละครับทั้งหมดคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรัฐบาลอนุทินแล้วเมื่อกี้นี้ที่ถามว่ามันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ต้องดูที่ชาวบ้าน เขาเรียกร้อง ให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่าชาวบ้านอยากให้คุณอนุทินอยู่หรือเปล่า มันก็เหมือนคนร้องเพลง ถ้าร้องแล้วเสียงดีเพราะ คนก็อยากฟัง ก็จะตะโกนสวนกันไปเลยเอาอีกเอาอีก แต่คุณดูคุณอนุทินสิ มีชาวบ้านตะโกนว่าให้อยู่ต่อไปหรือเปล่าเท่าที่ดูแล้วแบบ ไม่ได้ไปกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีเขานะ ผมว่ายังไม่มีชาวบ้านคนไหนเลย ที่ตั้งแต่คุณอนุทินมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณอนุทินอยู่ต่ออยากให้คุณอนุทินเป็นนายกต่อไปเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่คุณอนุทินมาเป็นนายกแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสร้างความหวังสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในประเทศซึ่งก็ยังไม่ได้เป็นความหวังและความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในประเทศด้านเศรษฐกิจมันดีขึ้นหรือเปล่าคนก็ยังอดอยากปากแห้ง เงินทองก็ยังหายาก การทำมาค้าขายก็ ไม่ได้มีอะไรกระเตื้องขึ้นเลย ยังยากลำบากพูดง่ายๆว่าเรื่องเศรษฐกิจ เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาเลยเรื่องยาเสพติดเรื่องอาชญากรรมเรื่องสแกมเมอร์นี่ก็เป็นประเด็นใหญ่นะเป็นเรื่องเหมือนกับว่ามันเป็นทุนเทาที่มาครอบงำในประเทศปรากฏว่าปัญหายาเสพติดปัญหาการทุจริตการโกงกินการคอร์รัปชันทั้งหมดเหล่านี้มันไม่ได้เป็นความหวังที่คุณอนุทินเนี่ยจะมาก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเลยเอาเรามาดูเรื่ององค์กรตำรวจเนี่ยปัจจุบันนี้ มันเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก้ปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม กับทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกขัดแย้งกัน ยิ่งสาวไส้กันไปสาวไส้กันมา ทำให้เราเห็นได้เลยนะขนาดคนเป็นผบ.ตร.เนี่ย มันยังรับสวยรับเงินกินสินบาทคาดสินบนกันแบบชนิดโจงครึ่มมีตำรวจเนี่ยอยู่ในขบวนการนี่200-300 คนขนาดตำรวจใหญ่ๆ เป็นผู้นำองค์กร มันยังเป็นกันถึงขนาดนี้ แล้วเราจะไปหวังอะไรกับตำรวจเล็กๆในระดับต่างๆการกล่าวหากันว่าองค์กรนี้มันเป็นองค์กรอาชญากรรมหรือเปล่าเป็นเรื่องน่าคิดและคนที่พูดไม่ใช่ใครเลยก็ตำรวจผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นไม่เชื่อตำรวจแล้วจะเชื่อใครและถ้ามันเป็นกันถึงขนาดนี้เราจะไปฝากความหวังอะไรไว้กับตำรวจได้ขนาดรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรกับองค์กรนี้ได้เราจะไปหวังอะไรกับคุณอนุทินซึ่งมีระยะเวลาเพียง4 เดือน แล้วก็ไม่ได้ชี้เห็นว่าตัวเองนั้นเก่งกล้าสามารถมีพลังอะไรที่เด็ดขาดที่จะจัดการกับองค์กรนี้เพราะฉะนั้นทั้งคุณอนุทินและองค์กรของตำรวจสรุปแล้วไม่ใช่ความหวังอะไรที่ประชาชนจะพึ่งพาอาศัยได้เลยปัญหาชายแดนคุณคิดว่ามันดีขึ้นไหมพี่น้องประชาชนจะตอบคำถามได้เลยกับทวีความรุนแรงเจรจากันแล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามข้อตกลงของการเจรจาถึงขนาดนายกบอกว่าจะต้องฉีกข้อตกลงนี้ แล้วก็อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆนั่นแปลว่ารัฐบาลอนุทินไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงให้มันดีขึ้นได้เลยเอาแค่ภาพใหญ่ๆเหล่านี้ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นของการเปลี่ยนแปลงของคุณอนุทินนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ความมั่นใจ และความหวังของพี่น้องประชาชนอะไรเลยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเล็กๆน้อยๆเวลาที่เหลือของคุณอนุทินเนี่ยมันก็ไม่กี่เดือนแล้วคนเราถ้าเห็นว่ามันจะดีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่จุดสตาร์ทแล้วนี่จุดสตาร์ทมาเกือบ2 เดือนมีอะไรบ้างที่คุณอนุทินทำแล้วที่เราเห็นว่าเปลี่ยนแปลงให้เห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นและมีอะไรบ้างที่พี่น้องประชาชนเนี่ยกูก้องตะโกนเรียกร้องให้คุณอนุทินอยู่ต่ออยู่ต่อแล้วก็อย่าเพิ่งเลือกตั้งไม่มีสัญญาณเหล่านี้เลย คุณอนุทิน ไม่ใช่ความหวังของพี่น้องประชาชนคนไทย สรุปแล้วจะมีคุณอนุทินหรือไม่มีคุณอนุทิน ก็เท่านั้นแหละ